อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีน้องๆหลานๆเพื่อนๆเข้ามาตอนที่ห้าแล้วไวตอนที่ห้าให้กี่ตอนกันตอนที่อีกตอนก็จบแล้วมั้งอ่าคืออธิบาย <coughs> ให้พอรู้เป็นสังเขปนะพอรู้เป็นสังเขปไงว่าไงไงก็คงทำได้กันแหละนะเออทีนี้เมื่อวานนี้มันไปถึงไหนเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ไปถึงตรงนี้นะนะอ้าวเมื่อวานนี้ไปถึงตรงนี้ที่มาสร้างเรื่องเราตึงตั้งกงแล้วนะตั้งกงแล้วแล้วจะอะไรเรียบร้อยแล้วเอออธิบายว่าในช่องกงเนี่ยแต่ละช่องเนี่ยมันยังมีกงอีกประมาณห้าตัวนะอีกห้าตัวเนี่ยอีกช่องเนี่ยประมาณห้าตัวแต่เราเอาแค่นี้เอาแค่นี้พอเราก็ขึ้นกระดานได้แล้วงานก็ขึ้นกระดานได้แล้วก็เอาแค่แค่นี้นะอ่าทีนี้อ่าสำหรับท่านใดที่ว่าคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะให้ ละเอียดมากกว่านี้หรืออะไรเนี่ยอาจารย์จะใส่กรงไว้ได้อีกได้ไหมถ้าอีกอีกในช่องละสองตัวหรือตัวเอาก็ก็ได้นะก็ได้ก็ได้วิธีการทำมันก็มันมันไม่ยากเลยอ่าใช้ไม่ยากเลยใช้วิธีใช้ตัวเดิมเรานั่นแหละอ่าใช้กรงตัวเดิมของเรานำไปวาดไปไปว่าแต่ควรจะวาดใส่กระดาษก่อนนะใส่กระดาษใส่กระดาษแข็งเนี่ยแล้วค่อยๆเอามาทาบอย่างต่างอย่างดูแต่ตรงไหนมันติดกรงตรงไหนมันห่างจากกรงเราก็พยายามซีเข้าไปอันนี้อันนี้ก็เป็นการใช้ทักษะในการทำสักนิดหนึ่งนะก็ว่าอย่างนั้นก็โอเคนะถึงในปูพื้นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้อาตีไม้ไม้สำหรับอ่ากลางไอ้ไอ้ตัวยึดอ่ะยึดยึดกรงไม่ให้เยไปเยมาอะไรอย่างที่วานเนี่ยนะพูดถึงอืมอ่ะก็โอเคอันนี้อันนี้ก็จะเดี๋ยวเอาต่อไปเอาคราวนี้ก็มาถึงไอ้ เราจะปูพื้นดาดฟ้านะอาการปูพื้นพื้นดาดฟ้าเนี่ยก็ไม้หนาอันนี้พูดถึงเรือจำลองไม้ก็หนาประมาณสักสามมันสามมิลสี่มิลอะไรอย่างเงี้ยนะนะไม่ต้องถึงไม่ต้องสามมิลสี่มิลนี่แหละพอเอาดัดไอ้ดาดฟ้าเนี่ยนะเพราะว่าดาดฟ้าเนี่ยเหลืออ่าเหลือจำลองมันก็ขนาดที่อาจารย์ให้ไปเนี่ยแต่จริงๆถ้าเราซื้อไม้จากอาจารย์แล้วนะอาจารย์เนี่ยแปรรูปไปให้เสร็จละอ่าแปรรูปไปให้เสร็จเลยไม้กระดานหนาเท่าไหร่ฟ้างเท่าไหร่อันนี้เราให้อธิบายเรื่องแบบอย่างเดียวที่เราซื้อแบบไปอย่างเดียวแค่นั้นนะอ่า ตอนนี้ก็ ประตูเราเราปูดัดฟ้าเสร็จแล้วนะ ปูปูพื้นดัดฟ้าเสร็จแล้ว มีมีอะไร อธิบายฟังว่าเออ อ่าเดี๋ยวนิดนึงอืม อืม ทีนี้ก็ ลักษณะของการ ขึ้นกระดาน เราขึ้นกระดานจนอ่าถึงแผ่นสุดท้ายแล้วนะ ถึงแผ่นสุดท้ายแล้วตั้งแต่เริ่มต้น การขึ้น ตั้งแต่สันกระดูกงูมาตั้งแต่กระดูกงูดันเลื่อยขึ้นมาเนี่ย มาถึง สุดท้ายแผ่นสุดท้าย หน้าแผ่นสุดท้าย นี่มือแผ่นสุดท้ายปั๊บ ก็ จะมาเริ่ม อ่าไอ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 ฝักมะขามนี่เราวางอยู่แล้วล่ะ ฝักมะขามไม่เราวางอยู่แล้วนะทำไมวางไม่วางเราจะขึ้น เราก็จะขึ้น ไอกระดานนี่ไม่ได้นะ เมื่อเราขึ้นกระดานเสร็จเรียบร้อยขั้นขั้นตอนของมันน่ะก็คือ ต่อไป ก็จะไปปูดัดฟ้านะไปปูดัดฟ้าเอาลักษณะการปัน การปูดัดฟ้าก็ มีอยู่ในขั้นตอนอย่างนี้นี่ อืม เมื่อเราปูเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเนี่ยปูดัดฟ้าหมด อ่า นี่บางที เรือใหญ่ๆเนี่ยนะเป็นเรือยอชต์เรือเยอะนะพอปูดัดฟ้าเนี่ย โอ้โหพิถีพิถันมากอ่าเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูว่าวิธีกระดานก็จะสลับแผ่นเนี่ย สวยหัวหัวกระดานเนี่ยสวยมากเลยอ่าหัวกระดานสวยมาก อันนี้เราเรือเล็กในจำลองไม่ต้องหรอก <laughs> อ่าเรือจำลองเล็กเรือเล็กไม่ต้องอ่ะเพราะว่า ตอนเรือใหญ่แล้วก็ก็น่าทำอืม เดี๋ยวทำให้ดู การปูกระดานเนี่ยนะ ดัดฟ้า อ่าเราก็จะปูไปในลักษณะที่ เราจะแผ่นกลางก่อน นะ แผ่นกลางก่อน เดี๋ยว อืม เราจะพึ่งขึ้นขึ้นเราจะขึ้นแผ่นกลาง นะ เนี่ยขึ้นเราขึ้นเราขึ้นแผ่นกลางเลยก่อน เนี่ย เป็นจานตัวเนี้ย ตัวสุดหนูว่าหน้าโขนเนี่ยกลางให้เป็นแผ่นเดียวก่อนเอ้ยให้เป็นแนว ขึ้นไปข้างหนึ่ง อ่าเก็บจับกาวได้ดี เนี่ยจะจับกาวใส่ให้ดี อ่าจับกาวเสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นมีอีกแผ่นหนึ่งอีกแผ่นหนึ่งเรื่อยมานะ อ่าเรื่อยมา แล้วทีนี้ทักสามแผ่นก่อน สามหรือสี่แผ่นพอกาวมันอยู่ดี พอกาวมันอยู่ดีก็มาขึ้นอีกข้างหนึ่ง อ่าขึ้นอีกข้างหนึ่งขึ้นมาเรื่อย นะขึ้นไปข้าง อย่างเงี้ย เพราะว่า อะไรอ่ะ เพราะว่าเราขึ้นในการเราทำอะไรง่าย นะเราจะทำง่ายมาก แต่แต่ว่าเราจะไปทำห้องเย็นเอ้ยไม่ใช่ห้องเย็นเอ่อไปทำห้อง ลง ห้องสินค้าอะไรเงี้ยเออเรามันก็มัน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 ง่ายหน่อยนะเออ อ่ามันจะนี่นี่เดี๋ยวจะดูว่า อืม อ่าอันนี้มาอันนี้พูดถึงดัดฟ้าแล้วนะพูดดัดฟ้าไปยันตีไปยันท้ายเลย อ่าท้ายเลยแต่ท้ายตรงเอ่อตรงท้ายที่เรา ทำทำเนี่ยไปถึงตรงนี้เลยเนี่ยตรงเนี้ยนะถึงเนี่ยท้ายนี่เลย แล้วเดี๋ยวไปดูนี่ดิ ไปดูเนี่ยห้องกลาง เอาเราตูนะปูก่อน อ่าเนี่ยปูเนี่ยดัดดัดฟ้ากลางเนี่ยบน ดัดฟ้ากลางที่เราปูเนี่ย ปูกระดานเนี่ยนะ ถูทั่วเลยถึงให้ถึงที่เลย ส่วนไอ้ตัวข้างเนี่ย ตัวข้างของไอ้ กับหนาเนี่ยนะ กับหนาเนี่ย กับหนาเนี่ยก็หมายถึงว่า เราเอาปะที่หลังเอา นะมาปะที่หลังเอา ปะที่หลังข้าง กับหนา ทีนี้ไอ้กับหนาเนี่ย ถ้าเรือถ้าเรือประมงเนี่ย ไอ้กับหนาเนี่ยเรียกได้สองอย่าง กับหนากับ กับราโท อ่าราโท กับหนากับลาราโท อ่าคนผู้ฝึกก็อาจจะแบบเอ๊ะ ไอ้ลาโทมันคืออะไรอาจารย์ อ่าลาโทก็คือหมายว่า อืม ไอ้ลาไอ้ลาโทเนี่ยมันเป็นงานเนี่ยอันนี้พูดถึงว่าเรือประมงนะเรือประมง สมมติไอ้นี่เรือประมงสมมติสมมติเพราะไอ้ลูกกงมันก็คล้ายๆกันอยู่แล้วล่ะไอ้ประมงหรือเรืออะไรก็แล้วแต่ไอ้ลูกไอ้ลูกกงเนี่ย ถ้าเรือประมงเนี่ย สมัยก่อนนะแต่ต้อง ต้องใช้กับไทเมด้วย ไทเม นะต้องไทยไทเมถ้าไทยไต้หวันเนี่ย มันคงใช้ได้ล่ะแต่ยังไม่เคยเห็นมีใครเขาใช้ <laughs> มันคงใช้ได้แต่ยังไม่เคยเห็นมีใครเขาใช้กันอ่าตอนนี้เอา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 พูดถึงว่า ข้อกังขาของผู้ฝึกก่อน คือว่าเอ๊ะอาจารย์ ไอ้ ไอ้ไอ้ลาโทกับกำหนาเนี่ยมัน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 เกี่ยวกับอะไรพลิกกันยังไงก็อย่างเงี้ยแต่ว่าอ่าน นี่คือว่าสมมติว่าลาโท นะลาโท ลาโทเนี่ยที่จริงก็คือสามนิ้วสามนิ้วลาโทสมัยก่อนเนี่ยนะสมัยก่อนที่ มันทำสามนิ้วอ่าสมมติว่าสามนิ้ว หนาสามนิ้ว กว้างเนี่ยไม่น่าจะเกินสิบสี่เซนไอ้อ่าสิบสี่นิ้ว สิบสี่นิ้วอะนะหรือสี่สิบเซนเนี่ยอ่า เอ้ยสิบอ่าสี่สิบเซนก็สิบหกนิ้วเลยอ่านะอ่าตีถ้าฟุตหนึ่งแล้วก็สิบสองนิ้วเออสิบสองนิ้วเพราะกำลังคนเรากำลังเดินได้ไงอ่าเดินเดินในฝาได้ได้ เนี่ยเดิน เราเราเดินได้นะตรงเนี้ย เดินได้มันอยู่จะมันก็จะมาอยู่ที่รอบแนวของ อ่าไอ ตัวเรือเนี่ย อ่า อะไรที่ทำทำสมมุตินี่สมมุตินะอ่า มันจะลงมากระดาษเนี่ยไอ้เนี่ยอ่ามันลงจากจากไอ ไอ อ่ากงเนี่ยอ่ากระดานขึ้นเสร็จแต่กุสุดท้ายเนี่ยก็จะลงมาก็แล้วแต่การออกแบบแต่ละคนเพราะว่าดาดฟ้าอยู่ที่ดาดฟ้า อ่าเนี่ยเขาอย่างเนี้ยอยู่เนี้ยอ่าแต่ว่าอันนี้มันใหญ่โตไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวสมมุติให้ฟัง อ่า อันเนี้ยอ่าเงี้ยอ่า อ่า นี่สมมติเป็นลาโทถ้าลาโทมันจะวางอย่างนี้ นะ ถ้าลาโทจะวางอย่างนี้ จะรอบลำเลย จะเดินได้ไงเดินไปได้สองข้างเนี่ยเดินได้หมดยันหัวยันท้ายเลยนะเดินได้ เรือสมัยก่อนเนี่ยเป็น แต่ต้องเป็นท้ายเม อ่านึกถึงเรือไอเรือแท็กซี่ได้ไหมเรือแท็กซี่นะนะนั่นแหละเรือแท็กซี่มันก็จะมีขาบกาบกาบอย่างเงี้ยกาบมาตลอด เดินได้ตลอดเลย แต่ แต่ถ้า ที่ฐานที่ผู้ฝึกถามว่า แล้วไอ้กาบหนากับลาโทมเป็นไง มันตัวเดียวกันนี่แหละมันตัวเดียวกันเนี่ยแต่ถ้าหากเป็นอ่าสมมติว่าเป็นไอไอไอเป็น เป็นลาโท อ่าไอเป็นกาบหนาอ่าเป็นกาบหนาปุ๊บมันก็จะมันก็จะคาดมันอย่างนี้เลยนะไม่เอาอย่างเงี้ยกาบหนา อืม นี่ กาบหนาก็มาลงมานี่เลย นี่คือกาบหนา ฮะนี่เนี่ย นี่อะไรคือเรียกกาบหนาในลักษณะเนี้ย แล้วแค่นี้กาบหนา อ่าเดินไม่ได้ เพราะมันแค่แปดนิ้วนี่เองเอ้ยหกนิ้วนี่เองอ่ากาบหนาได้หกนิ้วหรือสามนิ้วอะไรก็แล้วแต่อ่านะมันเดินไม่ได้ แต่เป็น มันเป็นการประกับเรือ อ่าทั้งหมดทั้งลำ ลักษณะการใช้งานหรือหรือ หรือว่า อ่า ประโยชน์ ประโยชน์ของของมันก็คือการรัดตัวเรือ รัดตัวเรือไม่ให้เรือขยับ อ่าหุบเข้าออกหุบเข้าแหกออกอะไรเงี้ยอ่าเนี่ยอันนี้อันนี้ทำเรื่องสำคัญเป็นตัวประกบประกบนะแต่เรือเนี่ยอันนี้คือลาโทเอ้ยอันนี้คือกาบหนาอย่างเงี้ย นะถ้าถ้าลาโทก็อ่าถ้าเป็นลาโทก็อ่าก็อย่างนี้ อ่าในยาโทมันจะเป็นอย่างนี้ไปเลยลาโทใช่ไหมนี่ลาโท เป็นอย่างนี้ไป เข้าใจนี่ อ่าเนี่ยลาโท มันตัวเดียวกันนี่แหละนะอ่าโอเค ตอนนี้ นี่เรือนี่เรือนี่นี่นี่เราพูดถึงเรือประมงไอ้เรือ ไอ้ มาโคอ่า เรือสินค้ามาโคเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็เรือมันเป็นห้อง ที่เรา แหมบางคนก็อยากจะทำนะอาจารย์ทำให้ละเอียดเลยเรือมองเป็นยังไง พูดดีมันก็ดีว่าตรงนี้อะไรอ่ะแค่ไอ้ห้องตรงนี้ห้องอะไร อ่า ไอ้ห้องตรงนี้ห้องอะไร ห้องตรงนี้ ก็คือห้องอับเฉา ห้องอับเฉา ไอ้คำถามก็มาอีกแหละ มันอับเฉามันอับ <laughs> มันสำหรับทำอะไรอาจารย์ <laughs> อาจารย์ก็ไม่ค่อยมันอาจจะบอกว่าลง อาจารย์ ทำเรือนี่เคยลงเรือไหม เอ้าไม่ลงแล้วอาจารย์มันคุยถูกเลยไงทำเรือทำเรือยังไงเรือประมงเนี่ยไม่ใช่ว่าเรือ อาจารย์ต่อก่อนต่อเรือประมงเนี่ยอาจารย์อยู่เรือมาก่อนนะอยู่เรือมาตั้งแต่ ออกจากโรงเรียนใหม่ๆนะก็มาอยู่เป็นเรือลูกเรือตังเก เรือเรือตังเก อ่านี่แหละเสร็จเรียบร้อยไอ้ห้องไอ้อ่าแล้วก็ผมว่าไอ้ห้องอับเฉาไอ้ห้องอับเฉาเนี่ยเรือสำเภาเล็กเขาก็มีเรือสำเภาเล็กนะอ่าเรือสำเภาเล็ก นี่นี่ ตอนนี้ไอ้ไอ้ อ่าที่เราเรียกว่าห้องอับเฉาก็คือตรงเนี้ย เรือสำเภาใหญ่นะ เขาสำหรับไว้ คือเรือเนี่ยสำเออนั่นจะพูดให้ฟังแปลกแปลก แปลกมากๆเออแปลกมากๆถ้าคุยกันแล้วก็มันก็มีเรื่องคุยกันได้ตลอด <laughs> เออทีนี้ อ่านี่นี่ แล้วก็คือแปลกตรงที่ว่าอาจารย์มาคิดนะคิดไม่ตก ทุกวันนี้ก็ยังคิดไม่ตกว่าทำไมเรือสำเภาอ่ะ สำเภาใหญ่ๆนะ สำเภาใหญ่ๆ ทำไมเขาไม่ทำปีกน้ำเออเนี่ยปีกน้ำ อ่าปีกน้ำเนี่ย ปีกน้ำเออเหมือนเรือประมงไง นะประมง หรือปีกน้ำ นะเรือประมงเนี่ย ทำไมเขาไม่ทำปีกน้ำ เออเนี่ยเนี่ยใจงง เรือเหล็กเนี่ยเรือเหล็กโดยมาก เรือเหล็กนะฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรือเหล็กที่อยุธยาที่เขาที่มันฟั่มอ่ะที่มัน ชอบจะฟั่ม ต้องใช้คำว่าชอบจะฟั่มนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันมันมันทำไมมันมันทำไมจึงว่า ไม่ค่อยทำตรงปีกน้ำเพราะว่า เพราะอะไรรู้สำเภาเนี่ยมันทำยาก ตอนที่เวลาเรา เรือสองลำเนี่ยสมมติ สมมติว่า อ่า ตอนนี้มันไม่ก็ไม่น่าจะไป ไม่น่าจะ อยู่ในลักษณะนั้นนะอาจารย์ว่านะไม่น่าจะเป็นอยู่ในลักษณะนั้น นี่เดาเอาเดาเอา เดี๋ยวเวลา เรือมันเทียบกันน่ะ นะเวลาเรือเทียบกัน เวลาเรือเทียบกันปุ๊บเนี่ยไอ้ปีกน้ำเนี่ยกับปีกน้ำมันก็จะมาตีกันไง เพราะคนเลยคงไม่ทำกันมั้งใช่ไหมแต่ทีนี้เรือประมงเนี่ยมันทำได้เพราะว่ามันมี อ่าสมัยก่อนมันมีไอ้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 กาบหนาลาโทเนี่ยมันยื่นมาเยอะ ไม่งั้นก็มาชนกันก่อน ที่ <laughs> จะโดนปีกน้ำ นะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอาจารย์เดา <laughs> ว่าอาจารย์เดา แต่คิดว่าเออปีกปีกน้ำปีกน้ำนี่มีประโยชน์มากที่สุดเลยนะปีกน้ำเนี่ยมีมีมันมีประโยชน์มากที่สุด นะ ถ้าเรือสำเภาเนี่ย ถ้ามันไม่มีกระดูกงูจบเลยนะจบเลยเรื่องการ ร่องคลื่นหรืออะไรต่ออะไรมันไม่เหมือนเรือเหล็กนะเรือเหล็กเรือเหล็กเนี่ย ไม่มีกระดูกงูอ่าไม่มีกระดูกงูปลื้นปลื้นไปเลยไอ้ตัวนี้ไม่มีกระดูกงู อ่าเราสังเกตได้นะเรือเหล็ก นะ แต่ทีนี้ เรื่องไอ้เรื่องไอ้เรื่องไอ้ไอ้ไอ้เรื่องทานน้ำเนี่ย ทานต้านน้ำไม่ให้ไม่ให้โคงไม่ให้ฟั่มเนี่ย หลักวิชาการเนี่ยของมันเนี่ย สุดล้ำลึกเลยนะเรื่องเรือเนี่ยอ่าเพราะเรือเนี่ยสำเภาสำเภาไม่มี อ่าเรือสำเภาเนี่ยมันจะไม่มีไม่มีไอ้ ไอ้ปีกน้ำ ปีกน้ำไม่มี เมื่อปีกน้ำไม่มีการงัดขึ้นเนี่ย ปีกน้ำเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะเออสำคัญมากสำคัญมากทีเดียวอ่ะเออสำหรับเรือประมงเนี่ยเพราะที่เรา สำหรับเรือประมงอ่าเนี่ยสมมติว่าปีกน้ำอ่า ตรงข้างเนี่ยอ่ะสมมติว่าปีกน้ำเนี่ย เออมัน ก็สิบห้า เวลาเราคุยไอ้เรื่องนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้งานอะไรเท่าไหร่นะ อ่า ไม่ได้งานอะไรเท่าไหร่อ่า เดี๋ยวจะคุยยังไงพอพอคุยแล้วมันก็อยากจะคุยให้มันอ่ากระจ่าง อ่าแต่ว่าน่าเนี่ยเนี่ยปีกน้ำเออปีกน้ำ อ่าระหว่าง นี่นะสิ่งแบบ ถ้าเรือสำเภามีนะอืม ตอนนี้เรือประมงก็มีอยู่แล้วล่ะประมงอ่ะประมงก็มีแน่นอนเออปีกน้ำและจะวางระหว่างการติดปีกน้ำของเรือประมงเนี่ย มันก็มี มี ติดแบบ จะให้เรือวิ่งชิวเลยนะหรือเรือมุดน้ำหรือมัวต้ามเรือต้านน้ำ มันทำได้ทั้งนั้นเลยนะเรือปีกปีกน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นหัวใจหลักของเรือเลยล่ะอ่า ไว้ปีกน้ำเนี่ย ในปีกน้ำที่เราตกตกลงแล้วเนี่ย เวลา เรือจะโค้ง อ่ะจะโค้งซ้ายเนี่ยไอ้ปีกน้ำเนี่ยมันปีกน้ำมันก็จะไปดัน ดันน้ำข้างบน นะดันน้ำข้างบนดันน้ำข้างบนอ่า นะ อืม อ่าเดี๋ยว นี่ ดันน้ำข้างบนไป ดันวะตัวนี้ดันวะ อ่าปีกน้ำเนี่ยมันดันไม้น้ำ ไอ้ข้างล่างเนี่ยนะ ไอ้ข้างล่างเนี่ย มา มันก็ดันน้ำข้างล่างมาทำให้เรือเราเนี่ยไม่โค้งไปโค้งมาว่องไว อ่าอ่าไม่ไวไม่ว่องไวช้า มาเกี่ยวกับเรื่องกระดูกงูอีก นี่เรื่องประมงนะเรื่องเรือประมงเนี่ยถึงถึงเป็นเรื่องเป็นเรื่องมันสมองอันสุดล้ำลึกของบรมาจารย์ ช่างต่อเรือสมัยก่อนต้องขอยกนิ้วต้องขอกราบคารวะเลยแม่มันสมองท่านเยี่ยมเยี่ยมสุดก่อนครับว่าอันนี้อย่างอย่างกระดูกงูเนี่ยอ่าอย่างอย่างไอ ไอไอไอ ไอไอกระดูกงูเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยสำคัญมากเลยที่เรือสำเภา จะใช้เนี่ยมันใหญ่มากยาวมากไอ้ฟางฟางฟาง ฟางงามฟางมาก เนี่ยเนี่ยเป็นเป็นตัวที่ กั้นน้ำ เรียกว่าทานน้ำ ทานน้ำ สำหรับการพลิกโครงพลิกอะไรเนี่ยตัวนี้สำคัญมากเลยกระดูก อ่าสำคัญเราจะสังเกตสังเกตเรือเรือสำไอเรือเรือเหล็กเดี๋ยวผมจะ คราวหน้าเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเรือเหล็กที่มันพลิกคว่ำอยู่ ที่มีข่าวอยู่ประจำประจำนั่นน่ะ สาเหตุจากอะไรอ่าสาเหตุจากอะไรเอาวิศวกรอ่าหรือสถาปนิกอย่าด่าผมนะอ่าอย่าด่าผมผมพูดถึงหลักของความเป็นจริงที่ว่าอ่า อ่า เอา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 พูดถึงว่าหลักของความเป็นไปได้ดีกว่าอย่าไปพูดถึงหลักความเป็นจริงเดี๋ยวจะมานั่งเถียงกันผลปีก <laughs> เอาหลักของความเป็นไปได้นะเออเรื่องเรือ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 ที่ คว่ำอยู่ที่อยุธยาเมื่อเร็วๆเนี่ยสองสามครั้งเนี่ยนะอ่าที่ตอนน้ำท่วมน้ำน้ำหลากหลากกันนะนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันเป็นเป็นเพราะเหตุอะไรอ่าอันนี้มันมันมันใกล้เวลาแล้วเอาพอดีเอาเดี๋ยวเดี๋ยว รายการนี้จบก่อนอ่าเดี๋ยวค่อยว่าต่อกันเรื่องไอ้ ไอ้อ่า ไอ้ ไอ้เรือมาโคโปโลเนี่ยนะ อ่า เดี๋ยว ไหนไหนไหนก็ไหนไหนแล้วนะก็คุยกันไปสัพเพเหระจะไปทิ้งอะไรมาก อืม แล้วคุยเรื่องเรือเนี่ยมันก็สนุกนะ อ้าว วันนี้ อ่าอ่าทิ้งท้ายด้วย ทิ้งท้ายด้วยว่า ห้องอับเฉาเนี่ยไว้ทำอะไรอะไรเนี่ยที่ อันนี้ที่คนเขาก็รู้เยอะแยะ รู้มากหรือตลอดตลอดแต่คนที่ไม่รู้อ่ะมีนะมียังมีเยอะมีเยอะอาจารย์ไอ้ห้องอับเฉานั่นคือห้องอะไรมันทำไว้สำหรับทำอะไรอ้าวคราวหน้าเดี๋ยวจะคุยให้ฟังนะคราวนี้ก็ สวัสดีก่อนสวัสดีมีชัยขอมีโชคมีชัยมีลาภมีโชคตลอดกาล สวัสดีครับจ้าสวัสดีครับสวัสดี